ครับผมสวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE ครับ วันนี้จะพาทุกท่านมา DIY นะครับ Changok DIY ในการเปลี่ยนนะครับ ไฟถอยนะครับเป็น LED ซึ่งก่อนที่ท่านจะซื้อไฟถอย LED ขอให้ท่านตรวจสอบขนาดหนึ่งนะครับขั้วสองอ่าจำนวนวัตต์นะครับว่ามันตรงกันไหมนะครับทั้งขั้วทั้งจำนวนวัตต์แล้วก็แสงนะครับว่าแสงแบบไหนซึ่งผมแนะนำนะครับให้เป็นแสงแบบ เขาเรียกแสง daylight นะครับอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย เค ถึง หกพันห้าร้อย เค นะครับส่วนค่าลูเมนนะครับความเข้มข้นคำอะไรตามจำนวนเงินนะครับยิ่งลูเมนสูงนะครับค่า ความสว่างสูงเท่าไหร่นะครับปริมาณ budget หรือเงินที่ท่านจะต้องจ่ายไปก็จะสูงขึ้นมาด้วยนะครับและอีกสำคัญหนึ่งนะครับที่ท่านอาจจะต้องอทำความเข้าใจคือระบบระบายความร้อนนะครับถ้าลูเมนสูงนะครับ ถ้าอยากให้อายุหลอดของท่านยืนยาวนะครับให้ท่านพิจารณาถึงระบบระบายความร้อนหรือ heat sink นั่นเองเดี๋ยวจะพาไปดูครับผม เดี๋ยวจะให้ดูนะครับหลอดอันนึงประเภทหนึ่งนะครับอันนี้จะไม่ได้อยู่ในส่วนใหญ่หลอดประเภทนี้จะอยู่ใน รถ ที่ ตระกูล พี พี วี นะครับหรือรถยุโรป หรือรถรุ่นใหม่ๆจะใช้ขั้ว T อ่าเรียกว่า ที ยี่สิบ นะครับจะไล่ให้ดูเลยอ่าจะได้เห็น อันนี้สำหรับไททันปี สองพันสิบเก้า เนี่ยไฟถอยเป็น ที สิบ นะครับเอ้ย ที สิบห้า นะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแต่ละหลอดอันนี้คือ ที ยี่สิบ นะครับสังเกตว่าจะโคตรบักเอกเลยนะครับอันนี้คือ ที สิบห้า อันนี้คือ ที สิบ นะครับ ประมาณนี้ ที สิบ กับ ที สิบห้า จะขั้วขนาดเท่ากันนะครับใส่กันได้แต่ความต่างคือจำนวนวัตต์ของ ที สิบห้า จะสูงกว่าอย่างเช่นตัวนี้ ยี่สิบเอ็ด วัตต์ตัวนี้เพียง ห้า วัตต์นะครับถ้าท่านใส่สองอันนี้ถามว่าสว่างเหมือนกันไหมเหมือนกันนะครับแต่ถ้าท่านใส่ตัวนี้เข้าไปเนี่ยคือความสว่างจะน้อยกว่าและอายุหลอดจะสั้นกว่าเพราะว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะไฟถอยนะครับมัน ยี่สิบเอ็ด วัตต์ท่านเอา ห้า วัตต์มาใส่เนี่ยนะครับก็อาจจะร้อนจัดหรือถ้าท่านถอยนานๆหรือเปิดไฟถอยค้างไว้นานๆเนี่ยโอกาสที่จะหลอดขาดแต่มีได้สูงมากหรืออาจจะฟิวขาดมีได้สูงนะครับแต่ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ถ้าท่านใช้แบบดีๆนะครับอย่างตัวนี้เป็นเซรามิกเป็นปูนอะไรประมาณนี้นะครับก็จะทนทานก็จะอยู่ได้นานแม้จะเป็นหลอดแบบดีแต่ว่าด้วยความว่า ยี่สิบเอ็ด วัตต์กับ อ่าห้าวัตต์มันมีความต่างสว่างไม่เท่ากันอยู่แล้วจะให้สว่างให้ตายยังไงก็มีข้อจำกัด ในเรื่องของอ่าค่าความสว่างนะครับเพราะมันซอดไฟน้อยกว่าก็ต้องให้ความสว่างน้อยกว่านะครับแล้วที่สำคัญตัวนี้ก็จะมี heat sink ด้วยนะครับระบบระบายความร้อนอ่าใส่ด้วยกันได้ทดแทนกันได้นะครับอาจจะเป็นชั่วคราวแต่ถ้าเอาให้ถูกก็คือเอาให้ตรงกันอย่างเช่นไททันปี สองพันสิบเก้า ที่แอดจะรีวิวอ่าให้ทุกท่านได้เห็นวันนี้ก็คือมันเป็นหลอดขนาด ที สิบห้า นะครับหรือ ที สิบ ก็ได้นะครับแต่แนะนำให้เป็น ที สิบห้า ตรงรุ่นต่างกันยังไงต่างกันตรงมันมีความยาวนะครับมันจะมีท่อน นะท่อนที่หนึ่งเป็นขั้วท่อนที่สองยาวๆออกมานี่คือท่อนที่สามหลอดไฟ อันนี้ ที ยี่สิบ นะครับในไททันสองพันสิบเก้าเนี่ยอ่าไม่ได้ทำเบ้าอ่ามารองรับนะครับ อันนี้ท่านต้องเก็บไว้นะครับอาจจะใช้ในปาเจโร่หรือใช้ใน Legender หรือ มิว เอ็กซ์ นะครับในไฟถอยนะครับ บางตัวที่เป็นระบบขั้วหลอดแยกต่างหาก คราวนี้ของไททันปี สองพันสิบเก้า จะเป็นอ่า ขั้ว ที สิบห้า นะครับสำหรับ ที สิบ ก็เก็บได้เลย อาจจะเป็นไฟฝาประตูของ ปาเจโร่ ได้นะครับ หรือใน ปาเจโร่ รุ่นเก่า หรือในบางรุ่นที่เป็น แอล อี ดี รุ่นเก่าๆนะครับ ก็จะเป็นหลอดแบบ ที สิบ นะ ถ้าเป็นรุ่นใหม่จะเป็นอ่า ที ยี่สิบ ตัวใหญ่หมดหรือ ที สิบห้า นะครับ ไททันก็เป็น ที สิบห้า นะ เพื่อเพิ่มขนาดวัตต์อ่ะเดี๋ยวเราจะไปใส่กันนะครับ เบื้องต้นนะครับ ถอดมันออกมาก่อน นะครับ ผมถอดไว้เบื้องต้นแล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็ว นี่นะครับ ประมาณนี้นะ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับ ถอยออกมานะครับ ถอยออกมาดึงถอยออกมาตรงๆนะครับอ่าโอเค เสร็จแล้วระวังหน้าแป้น ของ อ่าโคมไฟมีรอยนะครับ เพราะว่าจะสังเกตว่าอืม โครงตัวรถนะครับ จะค่อนข้างคมวางเบาๆนะครับ ถ้าไม่รู้น้ำหนักให้เอาผ้ารองนะครับไฟถอยจะอยู่ล่างสุดนะครับ อยู่ข้างล่าง อ่าโอเค อันนี้จะเป็นไฟเมนหลักนะครับ ตัวยาวของไททันนะ ยาวมันจะมี heat sink นะครับ อันนี้จะเป็นไฟเบรกของไททันซึ่งเป็น แอล อี ดี อยู่แล้ว อันนี้เป็นไฟถอยซึ่งแอดเคยรีวิวไว้แล้วนะครับ อันนี้ไม่ใช่ไฟถอยไฟเลี้ยวนะครับ ซึ่งรีวิวไว้แล้วขั้วหนึ่งหนึ่งห้าหก อ่าเยื้องหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะครับขั้วเสมอเยื้องหนึ่งร้อยห้าสิบองศาก็ไปดูคลิปเก่าๆได้ แต่อันนี้เป็นไฟถอยนะครับบิดซ้ายครับ อืมปิดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะหลอดเป็น ที สิบห้า นะครับ แล้วก็ ที สิบห้า จะสังเกตว่า เดี๋ยวนะครับ ประมาณนี้จะมีช่องขั้วที่หนึ่งช่องขั้วที่อ่าช่องหลอดที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ดูนะครับ นี่ ที สิบห้า มันต่างจาก ที สิบ ยังไง ที สิบ มันจะมีแต่เฉพาะท่อนนี้ ที สิบห้า จะมี คอด้วยนะครับ แค่นั้นเองต่างกันนี่หลอด ยี่สิบเอ็ด วัตต์นะครับ เอามาวางก็จะเห็นไหมครับ มันจะเป็นช็อตนะครับนี่ฮะ ก็จะใส่ได้มันจะมี ท่อนที่หนึ่งท่อนที่สองท่อนที่สามเวลาใส่มันจะออกจากเบ้าพอดี ถ้าท่านเอาอ่า ที สิบ มาพอเอา ที สิบ มาจะเห็นว่าเนี่ยมันจะมีแค่ข้อเดียวนะครับ แล้วมันก็ไปถึงโคมไฟเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราใส่กันไอ้นี้เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าไม่ถูกขั้วมันจะไม่ติด หรือถ้าเป็นแคนบัสเสียบได้เลย เดี๋ยวส่วนใหญ่มันจะติดเลย เดี๋ยวยังไงผมจะไปใส่ไฟถอยทดสอบก่อนนะครับ จะเห็นว่าผมเปิดไฟถอยไว้นะครับ เทคนิคการเปิดไฟถอยก็คือไม่ต้องติดเครื่องนะครับ เปิดสวิตช์ไปที่ on นะครับตำแหน่ง on ปิดเครื่อง แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น auto ให้เอามืออีกมือนึงกดเบรกไว้ แล้วมันจะ ดึงก้านเกียร์ออโต้มาที่ R ได้นะครับก็จะเห็นว่ามันติดนะครับ เท่านี้เองนะ คือ แคนบัสเนี่ยบางทีใส่ใส่เดาๆมั่วๆมันก็ติดเพราะว่า ถ้าวงจรดีๆนะครับของแท้เนี่ยใส่ด้านไหนก็จะติดอ่าโอเค ก็เข้าไปแล้วก็หมุนขวาเลยครับ ก็จบละนะครับแล้วก็เอาโคมใส่ ก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็ดันให้ตรงแล้วก็กดเข้าไปนะครับ นี่นะ ก็จะเข้าแล้วนี่นะครับ แน่นปึกแล้วก็ขันได้เลยจะสว่างมากนะครับอ่าแล้วมาดูตัวเดิมนะครับที่เป็นขดลวดนะจะลีลีนะครับ ประมาณนี้นะตัวนี้ก็จะสว่าง ไฟถอยเราไม่ได้เปิดนานนะครับเน้นความสว่างนะโอเคนะนะครับ อ่า คราวนี้เราก็มาหมุนปิดนะครับอ่าโอเค ทดสอบบล็อกเราก่อนนะครับแล้วก็ตามเดิมนะครับใส่หมุนเข้าไปก่อนนะ มันคล่องดีมันแรงดีถูกด้วยนะครับโอเคโอเคครับขันเข้าเลย โอเคเอาแค่ตึงมือพอนะ โอเคครับเรียบร้อยแล้วก็ขันด้วยมือหน่อยนึง นะครับ อ่า เอาแค่ตึงมือนะ ถ้าเราไม่กดปุ่มเนี่ยเราสามารถขันด้วยมือได้นะครับโอเคอ่าแล้วมาฝั่งนี้ นะครับฝั่งนี้ก็ออกเลย โอเคครับ เสร็จแล้วก็ดึงออกมาตรงๆนะครับด้านหลัง ก็น่าจะเห็นหลายคลิปเพราะผมทำทั้งไฟถอย นะครับ ทำวิธีการถอดให้เห็นหลายอันละดึงออกตรงๆนะครับอาจจะต้องใช้สองมือนะถ้าแรงไม่พอครับ อ่าถอยออกจากซ็อกเก็ตนะครับถอยออกมาตรงๆเนี่ยดึงออกมานะครับโอเคก็ระวังหน้าแป้นโคมไฟเป็นรอยด้วยนะครับวางเบาๆโอเค นะครับเสร็จแล้วมันอยู่ด้านใน สุดนะครับ วันนี้นะ ก็บิดออกมานะครับ ถ้าตะกี้เราลองเปิดอยู่ระวังหลอดมันร้อนด้วยนะนะครับโอเคเปิดออกมานะครับแล้วก็ใส่หลอดเอาละใส่หลอดเข้าไปนะครับ ใส่ใส่ไปเถอะ นะครับดูมุมบอกใส่ใส่ไปเถอะดูมุมมันด้วยนะนะครับ แนวตั้งแนวนอนอ่าใส่เปิดเสร็จแล้วเราไปลองเปิดก่อนนะครับการเปิดนะครับง่ายๆนะ ก็อ่าเปิดสวิตช์ มาที่สีให้มันสีเขียวนะครับอ่าแล้วก็ อ่า นะครับเอาเท้าไว้ตรงนี้นะครับเหยียบเบรกแล้วถึงจะกด
อยู่เป็น
มาที่ N ได้เนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นละหน้าจอ
ย่อมประสบภัยเวรใด
นะครับ
ในทิฏฐธรรมบ้าง
อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูไฟกัน
ย่อมประสบภัยเวรใด
จะดูว่ามันติดไหมนะครับ อ่าเห็นไหมว่าอ่าแคนบัสแท้มันง่ายนะครับ คือประมาณว่าใส่ด้านไหนใส่ด้านไหนก็ติดนะครับอ่าเสร็จก็ อ่าเอาขั้วให้มันแน่นนะ นะครับ โอเค เอาให้มันแน่นเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปครับ อืมแล้วก็ บิด บิดขวา เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ นี่นะฮะ อืมเสร็จเรียบร้อยคราวนี้ก็ขันได้เลยครับสว่างแล้วเนาะ อ่าฝั่งนี้ก็ สว่างแล้วนะครับ โอเคนะคราวนี้ก็ขันปิดครับ อ่าเอามือขันไปก่อนนะ เพราะว่าป้องเวลาเราใช้บล็อกป้องกันการปีนเกลียวนะครับ เครื่องทุ่นแรงใช้ ให้เป็น อืมโอเค เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็มือขันดูนะครับอ่าโอเค อ่ะเสร็จเรียบร้อยน่าจะได้ไอเดียครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับเปลี่ยนไฟถอยเป็น แอล อี ดี ครับผม